มาแล้วมาแล้ว ตั้งใจรอมาตั้งนาน ตั้งใจรอมาตั้งนาน สั่งมานานมากอ่ะ กว่าจะได้สินค้านะ หมดไปช่วงหนึ่งครับ อ่ะ บอกกันเลย คัน ค่าย บี พี โอ ใช่ไหมน่า Nano Xcross ครับ Airgear Airgear Nano Xcross ตัวเนี้ยเห็นนะเป็นหนึ่งเขาใช้มาใช้มานะ ตัวนี้มีทั้งสองท่อนและหนึ่งท่อนนะฮะ เบสและก็สปิน
ปิ้นจะเป็นสองท่อนอย่างเดียว
สปินสองท่อนอย่างเดียวใช่
เบสท่อนเดียวอย่างเดียว
ใช่ แล้วก็ตัวสปินจะเป็นท่อนเดียว
มันจะเป็นมันเบสเบส
อ๋อ เบส เบส
เบสท่อนเดียว
เบสท่อนเดียว ตัวนี้สปินนะครับ สปินเป็นสองท่อนนะครับ เสร็จ เสร็จ Danny ที่อื่นเขาขายพันเอ็ด พันเอ็ด พันสอง
ถึงครับ
โอ้ ถุงสิ ผมไปเช็คดูใน Shopee อ่ะ
อันนั้นเรือน
บางเจ้าก็
อันนั้นเรือนต่อนะมั้ง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อันนั้นน่าจะเรือ
บางเจ้าก็หนึ่งพัน
น่าจะเรื่องต่อ
ใช่
เรื่องต่อ พีวี
บาง บางเจ้าก็เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ซี อ่าไอ้ที่
เราบอกราคาท้ายคลิปดีกว่า
แต่ที่ที่แพงกว่ากับบวกขาขาถอ
โอ้โห สวย มาตรงไฟดีกว่า ดู เนื้อแบงค์ เนื้อแบงค์เหมือนโซเดียสเลย
โอ้ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่ไม่ คือสีไงสีลายอ่ะ
<laughs> สีสีเหมือนกันใช่แล้ว
คือตั้งแต่ตูดนะ จะหลดปลายคันเลย เป็นเนื้อแบงค์ลาย X-Cross อ่ะ X-Cross Nano ถือไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งปล่อยนะ ตกนี่ได้ซื้อเลยนะ ดู ดูปลายไกด์หมุนหมุนปลายไกด์หน่อย อ่า โอ้โห เนื้อแบงค์สวยมาก X-Cross Nano ครับ ของ Airgear นะครับ ใครเคยใช้ Airgear Airgear ก็จะมีคันมีรอกนะ อืม
มีเยอะเยอะเยอะ
เหยื่อก็มีเหยื่อของ Airgear นะครับ ดู X-Cross ตัวนี้เป็น spinning นะครับ ตีเหยื่อปลอม บอกเลยต่อโคนนี่ครับ ดูช่วงต่อโคนนะครับ ไกด์เป็นไกด์นี่ อันนี้เขาเรียกไกด์ทรงอะไร K อะ ไกด์ทรง K นะ นี่ครับ มีป้าย Airgear นะครับ บริษัทวิธีใช้นะครับ ตัวเนี้ยมีเป็นเวทแปดขีดสิบเจ็ด
ใช่ไหม
นะ
ไปสิบเจ็ด
นะ เอากลับด้าน กลับด้าน ระวังปลายคันนะจ๊ะ นี่ครับ แปดขีดสิบเจ็ดนะครับ ความยาวอยู่ที่หกฟุตหก หกฟุตหก นะ ไกด์ตามนี้ครับ อ่ะ มาดู receipt จับ ตัวนี้เป็นด้ามก๊อกนะครับ ตัวนี้เขียนว่า Air Gear ตัวนี้เป็น Kevlar สวยเลยอะ เพิ่งเห็นของจริง ทุกทีเห็นอยู่ในแต่ Shopee ไม่มีโอกาสได้จับ ตัวนี้ spin นะครับ แปดขีดสิบเจ็ด นะ ช่อนได้ ช่อนข้างทาง ช่อนนา ช่อนสวน ช่อง ช่อนล่องลำไย ได้หมด ตัวนี้นะครับ พกพาง่าย สองท่อน ดูตูดคันเป็นอะไร อี วี เอ โฟม อี วี เอ อืม อันนี้เป็นโลโก้ Air Gear นะครับ โลโก้ Air Gear อ่ะ เดินทอง นี่ครับ เนื้อแบงค์ ดูกันชัดๆเลย ดูกันชัดๆ ก๊อกครับ อันนี้ส่วนบนเป็นก๊อก ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ Air Gear ครับ ทั้งหมดมีกี่ไกด์คุณไม้นับหน่อย
เจ็ดเป็ดไก่
Air Gear โลโก้ x-cross nano หกฟุตหกนะครับ ไหน อยู่ไหนละ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ หกฟุตหกนะครับ แปดขีดสิบเจ็ดนะครับ รหัสก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ เอ็น เอส S นี่น่าจะเป็น spinning หกหกสอง นี่ก็คือสองท่อนนะครับ ไกด์มีทั้งหมดอยู่ หก เจ็ด แปด ไกด์ แปด ไกด์นะ ไกด์ทรงนี้เลย นี่ครับ สวย ลองงัดดูดิ เหนียวไม่เหนียวอ่ะ จับดูเลย งัด โอ้โห action ลงสวยอยู่นะ Power Lead นี่น่าจะดีนะ อยู่กลางคันพอดีเลย นี่ โค้งสวยเลย อืม กดกด เขาบอกว่าเหนียวมาก ตัวนี้เหนียว คันไม่ได้ย้วยนะ อ่า เดี๋ยวคุณไม้ลงตีดิ ตีตูดคันหน่อย ปัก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  นี่ครับ ดูปลายดีดนะ ปลายดีด ขึ้นมือไหม
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นนะ เกาเกาเกาขึ้นมือนะครับ สวยมากเลยอะ บอกราคาไหม
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าพันเก้าสิบ อ๋อ เก้าร้อยเก้าสิบบาท <laughs> ตัว spinning นะครับ spinning สองท่อน เวทแปดขีดสิบเจ็ดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่งใส่ท่อ พี วี ซี นี่ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ค่าส่งแพ็คท่อ พี วี ซี สองร้อย บาทนะฮะ อ้าว ตัวนี้เป็น bait bait มีแค่ท่อนเดียวนะครับ bait ไม่มีสองท่อนนะครับ bait เป็นท่อนเดียวนะครับ นี่นะ
ไปจะหกฟุตเจ็ด
bait จะหกฟุตเจ็ดยาวกว่าตัว spinning มาแค่หนึ่งนิ้ว
ครับเอาไว้ไปเดียวกัน
ฮะ ใช่ ดู ตูดคัน ดูตูดคัน Airgear มีไหมอ่า มี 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 Airgear ครับ แล้วดู เป็น อี วี เอ ด้ามนี่สวยมากเลย เป็น X-Cross เลยอะด้ามจับ ด้ามจับนี่จะเป็นก๊อกนะครับ ไกด์ ดีซีด มี Airgear บนนี้เป็นคาร์บอน Kevlar กราไฟต์นะครับ นี่ต่อด้วยโลโก้ x-cross nano มาดูรหัสกันครับ นี่ตัวนี้เป็น ซี หกเจ็ดหนึ่ง ละ Casting หกเจ็ดหนึ่ง หกฟุตเจ็ด ท่อนเดียวนะครับ เลขหนึ่งนี่คือท่อนเดียวนะครับ แปดขีดสิบเจ็ด เป็นลายแบงค์ X-Cross จนไปถึงนู่นเลย อ๋อ นี่นี่ มีป้ายให้นะครับ นู่นครับ จนไปถึงปลายคันเลยอ่ะตามมาดูปลายคัน นี่ครับ X-Cross มาถึงปลายคันนะครับ อ่ะ หมุนหน่อย อ๋อ สวยงาม สวยงาม เซนส์ดีนะ ชอบจังเลย แต่เรามีโซเดียนแล้วเราไม่เอาแล้ว <laughs> โซเดียนมันเป็นเบสไง เดี๋ยวเราจะหาสปรินต์สองท่อน เอาพกติดรถได้ มันพกง่าย ตอนแรกเราก็มีตัวนี้ เขาเรียกอะไรอะเบสแบดแบดอะไรนะ ของอีกค่ายหนึ่งอะ
ไม่ใช่
Mountain Base
อ๋อ
Mountain Bad
เอส เอ็น เอส
เอส เอ็น เอส อืม รู้สึกเบส เบส เบสนี่มันแน่นกว่านะ
แข้งก็หน่อย
แข็งกว่าหน่อยนะ
ไม่เป็น
ถ้าเทียบกับตัว spinning นะครับ spinning นี่จะอ่อนหน่อย แต่ตัวนี้จะแข็งขึ้นมานะครับ แปดขีดสิบเจ็ด ความยาวต่างกันแค่หนึ่งนิ้ว ตัวนี้จะยาวที่หกฟุตเจ็ดนะครับ หกฟุตเจ็ด มีความยาวแค่ท่อนเดียวนะครับ อ่ะ เฉียงกล้องนิดนึง อ่า นี่ กด กด กดแล้วนะเนี่ย ตึงมากเลย แข็งนะครับ เวทแปดขีดสิบเจ็ด เล่น อันนี้ก็เล่นชะโดก็ได้นะ เออ เล่นชะโดก็ได้ ช่อนก็ได้ เนื้อแบบสวยมาก กี่ไกด์ครับ
แปดไกลเหมือนกัน
แปดไกด์เหมือนกัน สวยนะ โดยรวมถือว่าสวย อ่ะ ไม้เดินเข้ามาหน่อย อ่า ค่อยๆ ค่อยๆ เออ ลายสวย เป็นคันถือว่าคู่แข่งกับอ่าดีเลกเลยนะ
อืมเขาราคา
<laughs> ไม่ไม่คือลายลายแบงค์ไงลายลายเนื้อ
ลายลายแบงค์ลายแบงค์ลายเดียวกันเหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน แต่มันสู้ไม่ได้หรอกแค่ราคามันก็ต่างกันละ แต่ด้วยความสวยงามแล้วก็ใช้ตกทั่วไปอ่ะ ถือว่าถือว่าดีนะ ราคาไม่แพงด้วย
ผมผมผมสำหรับราคา
อ่า คุ้มกับราคามากนะ มือใหม่เริ่มต้นก็ลองใช้ดูครับ อันนี้ราคาถือว่าปรับลงมาแล้วนะ ใน Shopee ลองเข้าไปดูเถอะ บางเจ้าก็
น่าจะรวม
พันห้าสิบพันร้อย
น่าจะรวมตัว พี วี ซี
อืม น่าจะรวมท่อ พี วี ซี นะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ขายใน Shopee นะครับ ถ้าใครอยากสั่งซื้อแล้วก็อยาก อยากให้เก็บปลายทางนะ แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวรอสักหนึ่งอาทิตย์นะ ผมจะเอาลง Shopee อันนี้สินค้าเพิ่งเข้าใหม่ครับ พอดีแอดมินร้านไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ ยุ่งเหยิง นี่ สวย ตีตีตีคันหน่อย ตีคันหน่อย ขอดู อ่า ตีเบาๆเข้าเบาๆ ปลายดีดีนะ ปลายดีนี่นะ รัวเวทนี่ก็ส่วนมากก็จะใช้เป็นพวกกบยางนะ
ตกยากตกกระโดดได้หมด
กบยางกบกระโดด บัตเบดได้ไหม
ได้ได้
บัตเบดก็ได้นะ ตีดีดเหยื่อดีตัวนี้ power lead ก็มีนะ แน่นเมื่อกี้ลองงัดดูก็ถือว่าใช้ได้ ชอบแน่นๆ สายเบส สายลอกจุดน้ำก็ใช้ตัวนี้ครับ มันก็จะแน่นนิดนึง คันมันจะแน่นๆเลย บอกว่าแน่นๆ ไม่ได้เด้งไม่ได้ย้วยนะครับ ปลายดีดดีดเหยื่อได้ดี ส่วนตัว spinning spinning นี่ก็จะมีความอ่อนลงมา อ่อนลงมา
นิดเดียว
ต่างกันนิดเดียว เพราะว่ามันเป็นเวทแปดขีดสิบเจ็ดอ่ะ ดูสองตัวฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น spinning ฝั่งนี้เป็น bait นะครับ ดูครับ ความสูงต่างกันแค่หนึ่งนิ้วนะ นี่ดูความเอาประกบข้างกันเลยหกฟุตหก หกฟุตหก นี่มันต่างกันนิดเดียว เอาชนกันเลยเห็นไหม เห็นไหม ต่างกันนิดเดียว นิ้วเดียว เออ สวยงาม ราคาเท่ากัน ใช่ไหม
ใช่
อ่า ราคาเท่ากัน ใครชอบ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ใครหาไม่เจอก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่าง หรือว่าติดต่อที่เพจร้านข้ามขอบ หรือว่ามาที่ dj underscore danny ไลน์มาทักมาได้นะครับ ตัวนี้มีแค่สอง สองรุ่นนะ สองรุ่นคือ หนึ่ง คือเบส เบสท่อนเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น spinning สองท่อนนะฮะ weight เดียวกัน แปดขีดสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ค่าขนส่ง Ems แพ็คท่อ พี วี ซี ให้นะครับ สองร้อย บาท อ่ะ ก็รวมกันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นะ นี่ ไปละ ไปละ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง คันลายตามาก ดูดูดู อ่ะ ยกยก ขอดูด้าม ด้ามทั้งคู่ ก่อนปิดกล้องครับ หมุนได้ไหม เอามือค่อยๆหมุน อ่า ดู เนื้อแบงค์เป็น X-Cross ทั้งคันนะ เนี่ย เป็นลาย ลายผ้าพันเงี้ยทั้งคันเลยนะ สวยมาก ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะ คราวหน้าจะมีคลิปดีๆมาให้ดู คันใหม่ๆ คันตกปลาใหม่ๆ คันตกกุ้งใหม่ๆ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชม